ถึงแล้ว อมรพันธ์วิลล่า
นี่คือสถา
เราไปหากันอมรพันธ์วิลล่าเถอะ
นแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู
สวัสดีค่ะหม่อม่แม่ ขอต้องอยู่ห้องไหนคะหม่อมแม่รับรองเลยค่ะเรียนรับรองนี่เหรอ้คะ
ฉันยังไม่รู เขาจะต้อนรับ
ค่ะหม่อมแม่คะต้องขอกุญแจด้วยค่ะหม่อมแม่
ขับสู้เพียงไหน
ขอบคุณค่ะ ไปแล้วเรือนรับรองของฉัน บ้านชายทอง
อาจไม่ยิ้มอาบ
วันนี้นะคะเราโชคดีได้เรือนรับรองเราจองมาเราได้เรือนรับรองนะคะเรามาดูกันว่าเรือนรับรองเนี่ยข้างในเป็นยังไงบ้างเข้ามาถึงก็จะมี ห้องโถงใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะห้องโถงใหญ่แล้วก็เราสามารถเล่นกิจกรรมอะไรกันก็ได้ มีทั้งหมด4ห้องแต่ละห้องนอนได้4คนเรามาดูตัวอย่างของห้อง P2 นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะตัวอย่าง P2 เมื่อเราเปิดเข้ามาปุ๊บนะคะเราก็จะเห็นว่า นอนได้4คน เตียง นอนหนึ่งนอน2คนมีทั้งหมด2เตียงนะคะน่านอนมากบรรยากาศสะอาด ที่นอนสะอาด ใหม่ นะคะเราที่เราเลือกที่นี่เพราะว่า15 ปีแล้วที่เราเคยมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ เราก็ยัง เลือกที่นี่ไม่มีเปลี่ยนแปลง เรารักเธออมรพันธ์